ก็ <coughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช่นเคยครับปาร์คคุณหมีรีวิวรถ ที่รีวิวรถอย่างตรงไปตรงมานะครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดู Bmw X สาม ตัวดีเซลกันนะฮะ ก็เรียกว่าขออนุญาตพามาดูกับของหายากครับ เป็น บี เอ็ม ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น ครับพี่ อ่า นี่เปิดหัวคลิปเรียกว่าก็ยั่วยวนกันพอสมควรอยู่นะฮะ พอดีเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ ใครไม่อยากให้ดาวผ่อนหมื่นต้นๆได้หมื่นร้อยครับ ไม่ข้ามพันนะครับ หรือว่าจะเป็นหมื่นพันหกปีก็ได้นะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ขออนุญาตพามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะพี่นะ มาพามาดูกันดีกว่าครับ คันนี้เป็นเกรดรุ่นดีเซล xDrive สองจุดศูนย์ ดี นะฮะ ไซส์ใหญ่ครับ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นนี่ก็ X-Trail ครับ ซี อาร์ วี ครับ ไซส์ใหญ่ๆ นั่งสบายสบาย ป้ายแดงจะสี่ล้านนะ เกือบสี่ล้านกันนะครับ วันนี้มาเปิด ห้าแสนหนึ่ง ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับที่ราคามันถูกเพราะมันเป็นปี สองพันสิบเอ็ด ครับ แต่มันเป็นรถบ้านแท้ มันเป็นรถมือเดียว มันเป็นรถใช้งานน้อยนะครับ แต่ดูสภาพครับ ไม่ต้องเชื่อผมเลยนะฮะ ให้สภาพมันฟ้องกันเลยนะครับ นี่เลยครับ เสา A เสา B เสา C กับด้านข้างดำปิดปี รถผมยังไม่ได้บิ้ว ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ทำสปานะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพของตัวรถนะฮะ นี่ดูดิ เบาะไม่เหลืองนะ ห้าแสนบาทนี่ได้ บี เอ็ม ไซส์ เอส ยู วี ไปเลยนะครับ เป็นไซส์ใหญ่ฮะ นี่ครับ โหมด iDrive อะไรพวกนี้มีมาให้เรียบร้อยนะฮะ หมื่นหลักร้อยไม่ขี้เหร่ Navigation มีให้ครับ นี่ฮะ เบาะไฟฟ้ามีดูสภาพครับ สภาพ นี่ฮะ อาจจะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยแต่ผมซักฟอกให้นะครับ ฟอกได้ครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะ ห้าแสนหนึ่งครับ ดีเซลครับ ใช้ไปเถอะพี่ อย่างประหยัดเลย ผมการันตีราคาน้ำมันนะครับ อัตราการกินน้ำมันเท่ายาริสครับ เท่าเป็นรถเก๋งไซส์เล็กนะพี่นะ แต่ว่าได้ เอ็กซ์ สาม ได้ไซส์ใหญ่ ได้ความเป็น เอส ยู วี ครับ นี่ครับ แจ้งก่อนนะ ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะ ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ เดี๋ยวเจ้าของเก่าเขามาเอาคืนนะพี่นะ แจ้งไว้ก่อนนะ อ่ะ โลโก้ เอ็กซ์ สาม มีอ่ะนี่ครับ บริเวณด้านท้ายรถ ถอยมาให้ดูก่อน นี่ กว้างๆ ใหญ่ๆเลย เอส ยู วี แท้ๆครับ เป็นโครงสร้างโมโนครอปครับ เหล็กประกบกับเหล็ก ไม่ใช่ พี พี วี ที่เป็นแชสซีและบอดี้คอมนะพี่นะ อ่ะดูหน่อยสิ อ่ะดูหน่อย นี่ครับ ช่องเก็บของอุปกรณ์ต่างๆ มีครบนะพี่นะ ดูม่านด้านหลังครับ นี่ยังไม่ได้ใช้เลย แทบไม่ค่อยได้ใช้ สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ดูดิ ไม่เหลือง ไม่ขาด ไม่มีคราบ ไม่มีอะไรเลยนะ นี่ เผื่อไว้วางของ ไว้วางอะไร หรือว่า อ่ะ เวลาผมเห็นส่วนมากเขาเวลาไปเที่ยวก็แบบเอาใช้วางแก้วน้ำ วางแก้วประมาณนี้ อารมณ์เหมือนบาร์น้ำนิดหน่อยนะฮะ ประตู อ่า ฝาท้ายแบบแมนนวลนะ แต่แบบมีตัวปลดล็อกอะไรพวกนี้ไว้ให้นะครับ นี่อ่ะ ให้ดูบอดี้ด้านข้างหน่อยนึงครับ นี่เลยฮะ ห้าแสนหนึ่งเป็นเจ้าของเจ้าของกันได้นะ กับตัวดีเซลนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งไฮไลท์มันคือความเป็นดีเซลและ เอ็กซ์ สาม พี่ นี่เพจอะไรพวกนี้อยู่ครบนะ เบาะไฟฟ้า memory ได้ นี่ครับ ขออนุญาตดูเลขไมล์ครับ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับ ไมล์แท้นะพี่นะ รถสิบกว่าปีเฉลี่ยวิ่งไม่ถึงปีละ สองหมื่น โลเลย ไม่ได้เยอะนะฮะ อย่าลืมนะ ตามปีรถมันด้วยนะฮะ แต่มันเป็นรถที่คัดสภาพมาอย่างดีพี่ นี่ฮะ ใหม่ clean โอ้โห ห้าแสน ห้าแสนได้ดีเซล ได้ เอ็กซ์ สาม ด้วย เชื่อผมว่าซื้อไปใช้อะแป๊บเดียวขายยังได้กำไรใช้เลยพูดจริง ไปดูห้องเครื่องนิดนึง หัวใจหลักเขาเราต้องดูกันหน่อยนิดนึงแล้วกันนะพี่นะ ดูหน้าห้องเครื่อง เลาะเลย เวลาดูรถเราเลาะเลยพี่ คานเคินเลาะได้ เลาะน็อตไฟหน้าเดิม แก้มข้างเดิม ดูเดิม นี่ฝากระโปรงสวยๆอย่างนี้ เดิมๆ นี่มาร์คเมิร์กน็อตเนิร์ดเขาอยู่ครบนะ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเลาะเลย เครื่องก็ส่วนเครื่อง body ก็ส่วน body นี่ เดิมทุกจุดฮะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ มีไฟแนนซ์ไปเซ็น มีบริการส่งรถให้นะครับ และก็สามารถตรวจสอบรถทดลองขับก่อนได้ทุกกรณีนะฮะ นี่ประเก็นซีลเซลต่างๆนะฮะ ไม่เยิ้มนะ maintenance มาอย่างดี ทุกวันนี้เข้า maintenance ร้านนอกราคาถูกกว่าเข้าศูนย์บริการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย การันตีเลยฮะ ทุกวันนี้คนใช้เยอะแล้ว อะไหล่ไม่ได้แรงไม่ได้แพงแล้วด้วยนะฮะ โอเค ใครตามหาอยู่ฝากไว้ด้วยนะฮะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติม จัดเลยด้านล่างเลยครับ